เรามาต่อกันในหน่วยที่สองนะครับ ก็คือเรื่องผลกระทบการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับ ผลกระทบการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็คือการที่เราไม่คำนึงถึงความถูกต้องของข้อมูลก่อนที่จะเผยแพร่นะครับ หรือส่งต่อ อาจจะส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น การกระทำที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนถึงความเหมาะสม ก็อาจจะส่งผลโดยตรง ทั้งด้านจิตใจ การเรียนรู้ การเข้าสังคม ซึ่งจะส่งผลต่อเด็กและวัยรุ่นที่ยังรู้เท่าไม่ถึงการ และไม่มีทักษะชีวิตที่ดีพอได้ครับ ผลกระทบการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับ จะมีผลกระทบทั้งผู้ที่เผยแพร่และผู้ที่ถูกเผยแพร่นะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบในหลายด้านด้วยกันนะครับ เรามาดูในด้านแรกก็คือในด้านจิตใจนะครับ ผู้เผยแพร่นะครับ ก็จะรู้สึกผิดกับการกระทำของตนเองนะครับ รู้สึกเสียใจเมื่อผู้อื่นมีพฤติกรรมเลียนแบบการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตนเอง โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกเผยแพร่นะครับ ก็จะรู้สึกเสียใจทำให้เกิดความรู้สึกอับอายไม่ปลอดภัย และก็มีความกลัวมีบาดแผลทางจิตใจ และได้รับความเกลียดชัง สูญเสียการยอมรับจากผู้อื่นนะครับ ต่อมานะครับในด้านสังคมนะครับ ผู้เผยแพร่นะครับ จะรู้จะถูกสังคมลงโทษนะครับ ได้รับการประณามหรือว่าเกลียดชังจากสังคมนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกเผยแพร่นะครับ จะได้รับผลกระทบในด้านการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ถูกประณามจากสังคมได้นะครับ ต่อมานะครับ ด้านกฎหมายนะครับ ผู้เผยแพร่นะครับ จะได้รับโทษนะครับ เนื่องจากข้อมูลเหล่านั้นอาจจะผิดระเบียบกฎเกณฑ์หรือกฎหมายนะครับทำให้เราเนี่ยเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ในด้านการงานและธุรกิจนะครับ จะมีผลต่อผู้ที่ถูกเผยแพร่นะครับ โดยเขาเนี่ยอาจจะถูกให้ออกจากงาน เพราะบริษัทเกิดความเข้าใจผิดจากข้อมูลที่ได้รับนะครับ เสียผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ เช่น ผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์หรือว่าคู่แข่งทางธุรกิจนะครับ อาจจะสร้างข่าวลวงโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของคู่แข่งได้นะครับสำหรับในหน่วยนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ